แถลงการณ์เวทีรับฟังความคิดเห็นแผนบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านครั้งแรกจังหวัดลำพูนนะครับ 15 ตุลาคม 2556 การจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของ ประชาชนโครงการเพื่อการออกแบบและการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและ แก้ไขปัญหาอุทกภัย ตามแผนบริหารจัดการน้ำครั้งแรกที่จังหวัดลำพูนนะครับเป็นเวทีสืบเนื่องมาจากแผนบริหารจัดการน้ำโมดูล A1 ของ คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยกบอ.ที่มีโครงการ หนึ่งแห่งในพื้นที่จังหวัดลำพูนหรือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตั้งตำบลป่าภูอำเภอบ้านโฮ่งโครงการนี้มีความจุน้ำเพียง 9 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เวทีรับฟังความคิดเห็นกับระบุกลุ่มเป้าหมายมากถึง 800 คนทุกอำเภอจากการเข้าร่วมเวทีตั้งแต่ช่วงเช้าเครือข่ายภาคประชาชน ตามรายนามข้างล่างมีความเห็นดังนี้ 1. การให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนเพียงพอพบว่าเอกสารการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้เป็นเอกสารเดิมๆที่มีการแจกในการจัด นิทรรศการน้ำเพื่อชีวิตมาแล้วก่อนหน้านี้ในเอกสารมีข้อมูล ระบุเพียงสั้นๆถึงจุดสร้างเขื่อนที่ตั้ง โดยสังเขปความจุอ่างเก็บน้ำแต่กลับไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ได้รับผล กระทบ ตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นพ.ศ. 2548 ข้อ 7 วรรค 7 คือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นแก่ประชาชนที่อยู่อาศัย หรือประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่ที่จะดำเนินโครงการและพื้นที่ใกล้เคียงและประชาชนทั่วไปรวมทั้งมาตรการป้องกันแก้ไขและเยียวยาความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากผลกระทบดังกล่าวนอกจากนี้ในเวทีมีเพียงคู่มือการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่แจกช่วงลง ทะเบียนในช่วงเช้าเท่านั้นไม่ได้มีการจัดเอกสารให้กลุ่มเป้าหมายล่วงหน้าก่อน 15 วันจึงขาดโอกาสทำความเข้าใจในเอกสารก่อนร่วมเวทีข้อ 2 ผิดกลุ่มเป้าหมายผู้ได้รับผล กระทบโดยตรงที่เข้าร่วมเวทีในวันนี้มีจำนวนน้อยไม่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายหลักที่เจ้าของเวทีจัดไว้เมื่อมาลง ทะเบียนผู้เข้าร่วมจึงถูกผลักไปอยู่ในกลุ่มประชาชนทั่วไปไม่ได้เข้าร่วมอยู่ในห้องประชุมหลักขาดโอกาสในการแสดงความคิดเห็นและกระบวนการรับฟังได้กำหนดเวลาให้ผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นเพียง 3 นาทีจึงไม่สามารถอธิบายเนื้อหาได้ครบถ้วน ข้อ 3 สถานที่จัดเวทีไม่เหมาะสม เวทีในวันนี้จัดที่หอประชุมโรงเรียนจักรคำคณาทรที่มีพื้นที่จำกัดไม่สามารถรองรับผู้เข้าร่วม ประชุมได้ทั้งหมดในห้องเดียวกัน จึงทำให้ผู้เข้าร่วมขาดโอกาสในการแสดงความคิดเห็น ด้วยข้อสังเกตดังที่กล่าวมาเครือข่ายภาคประชาชนมีความเห็นว่าการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้ ไม่สอดคล้องกับระเบียบสำนักนายก รัฐมนตรีและไม่เป็นไปตามเจตนา ของ รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2550 มาตรา 57 วรรค 2 ว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็น บรรยากาศเวทีโดยรวม เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ทราบข้อมูลตามแผนโมดูลต่างๆ อย่างครบถ้วน นอกจากนี้พบว่าผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ในเวทีที่จังหวัดลำพูนไม่เห็นด้วยกับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตั้ง มีการตั้งคำถามอย่างมากในเวทีช่วงเช้า จึงสรุปได้ว่าการรับฟังเวทีนี้ไม่ได้ดำเนินตามหลักการรับฟังความ แผนการจัดการน้ำอย่างทั่วถึงตามที่ศาลปกครองมีคำสั่ง ทั้งนี้ จากกำหนดการพบว่าจะมีการจัดเวทีรับฟัง เพียงจังหวัดละ1ครั้ง ครั้งละ1วัน จึงเกิดคำถามว่าจะได้ฟังอย่างทั่วถึงหรือไม่ เครือข่ายภาคประชาชนในนามเครือข่ายผู้ได้รับผล กระทบจากโครงการเงินกู้ 3.5 แสนล้าน จะติดตามการดำเนินการรับฟังของหน่วยงานอย่างใกล้ชิดต่อไป ขอแสดงความนับถือคณะกรรมการคัดค้านเขื่อน แม่แจ่มคณะกรรมการคัดค้านเขื่อนแก่งเสือเต้นยมบนยมล่างคณะ เครือข่ายลุ่มน้ำภาคเหนือ สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตมูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบ บูรณาการ สภาลุ่มน้ำท่าจีนนครปฐมชาวบ้านผู้ได้รับผล กระทบจากเขื่อนโป่งอ่างจังหวัดเชียงใหม่และ สถาบันอ้อผะหญา